สวัสดีครับ ขอสวัสดี PFC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมเนี่ยพา PFC กลับเข้ามายังป่านะครับ ระหว่างที่ผมเดินทางเข้ามานะครับ ผมก็ได้เจอกับพวกกระรอกนะครับ นกนะครับเนาะ ป่าที่นี่นะครับ ยาสมบูรณ์ด้วยสัตว์ป่านะครับ พวกกระรอกพวกนก พวกไก่ป่านะครับเนาะ แต่ว่า เราก็ไม่ได้เจอตัวนะครับ สัตว์ตัวใหญ่ก็มีพวกกวางพวกเก้งพวกหมูอะไรพวกนี้นะครับ ก็พอมีอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเจอตัวเอาง่าย ๆนะครับ ยากมากๆที่เราจะเจอตัวนะครับเนาะ แต่ก็ ผมไม่ได้มาหาพวกหมูพวกเก้งอยู่แล้ว ถ้าเจอเราก็เก็บภาพ ให้พี่ๆได้ดูไม่เจอก็คือไม่เจอนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเนาะแล้วก็สภาพป่ารอบๆที่นี่ก็ ยาอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะ นี่เลย เนาะ คือหน้านี้นะครับ ป่าดิบชื้น แล้วก็พวกป่าไผ่ป่าเตลางพวกนี้นะครับจะแตกต่างกันอย่างมากนะครับ ทุกคน มันความแตกต่างกันมันจะอยู่ที่ว่าพวกป่าดิบชื้นเนี่ย ใบไม้มันจะไม่กรีดใบนะครับเนาะ ไม้มันจะไม่กรีดใบ พวกป่าเตลามพวกป่าไผ่เนี่ย หน้านี้เขาจะกรีดใบนะครับ เดือนหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะกรีดใบหมดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าร่วงปะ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 บัวสวรรค์หมดนะครับ มันจะกรีดใบเรื่อยๆนะครับ พอ เดือนหน้าเนี่ย ผมคิดว่าในป่าเตลางเนี่ยเราไม่สามารถเดินไหวแล้วนะครับทุกคน อาจจะร้อนนะครับ เพราะว่าไม่มีใบไม้ให้ คุมแดดให้เราแล้วนะครับเนาะวันนี้เดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาพี่ FC เนี่ยไปที่ไหนไปทำอะไรก็รอติดตามผมไปดูแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ ทุกคนเศษซากพวกปูพวกนี้นะครับเนาะ เกิดจาก ไอตัวหน้านะครับ ตัวหน้าจะชอบกินมากๆนะครับ ตัวหน้าเนี่ยเวลามากินปูนมันจะทิ้งลักษณะอย่างนี้เลยนะครับเนาะทุกคนเนี่ยเราสังเกตดูได้ว่าเป็นตัวหน้านะครับ ที่นี่มีตัวหน้า ถ้ามีตัวหน้าเนี่ยผมบอกเลยนะว่าพวกปูค่อนข้างที่จะหายากเลย ทีเดียวนะครับนะเพราะว่าพวกนี้มันจะหากินในน้ำอย่างเดียวเลย หากินพวกปูพวกกุ้งพวกปลาพวกนี้นะครับเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่า ครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยได้มาถึงที่พักของผมนะครับทุกคนนี่เลย ที่ผมกับพี่ชาได้มาทำไว้นานมาแล้วนะครับ นี่เลย ก็ถือว่ายังแข็งแรงยังโอเคอยู่นะครับทุกคนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยร่องรอยคนไม่มีเลยนะครับเนาะตั้งแต่ที่ผมมาเมื่อนานมาแล้วนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ กาอุปกรณ์พวกฟืนพวกอะไรเนี่ย มันก็ยังอยู่เดินหมดเลยนะครับนะแสดงว่า ไม่มีคนเนี่ยเข้ามาเลยนะครับเนาะก็ที่นี่เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งก็คือสงบดีนะครับ เงียบกริบเลยนะครับ ไม่มี อะไรเลยนะ มีแต่ธรรมชาติล้วนๆนะครับนะเป็นอีกที่หนึ่งซึ่งผมเนี่ยชอบมากๆนะครับ ทุกคนอ่ะและตอนนี้เนี่ยผมจะขอตัวปัดพวกใบไม้ออกไปก่อนนะ ทุกคน โอเค ครับทุกคน ตอนนี้ผมเนี่ยจะมาทำการหุงข้าวกินนิดนึงนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราหุงข้าวปลา กินข้าวกินปลาเสร็จเนี่ยเราก็จะนอนพักผ่อนนะครับ นอนฟังเสียงธรรมชาตินะทุกคน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปหุงข้าวกันดีกว่าทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ผมเนี่ยได้หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับ ข้าวครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน มันเป็นข้าวไร่นะครับทุกคน นี่ผมก็ไปซื้อข้าวไร่มาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีต้มมาม่าใส่เตาร้างนะครับ น้ำพริก แล้วก็ไอ้ใบ ค้างคาวดำนะครับ เอาโอเคทุกคน เดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่าครับ นี่นะครับ ทุกคน ใบค้างคาวดำนะครับ มีคำพูดหนึ่งว่าขมเป็นยาจริงหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน นี่ มันจะออกรสชาติขมๆนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ กินดีนะครับ มาออกขมนิดๆนะครับทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ผมเนี่ยกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้าวเนี่ยอร่อยมากๆนะครับทุกคน ถึงแม้ว่าจะไม่มีกับข้าวก็ตามนะครับเนาะ ข้าวเนี่ยจะอร่อย ข้าวไร่เนี่ยยิ่งเราใช้มือตำนะครับทุกคน มันจะอร่อยกว่าอีกนะ ถ้าเราใช้เครื่องสีข้าวเนี่ย มันก็จะรสชาติมันจะหายไปนิดนึงนะครับทุกคนนะ ไอ้นี่ไม่รู้ว่าพี่ๆเชื่อกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมสังเกตดูแล้วมันจริงนะครับทุกคนเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอตัวนอนพักผ่อนก่อนสักพักหนึ่งนะครับทุกคน ครับทุกคน ใครลงมาก็ไม่รู้นะ มันเดินกระซับกระเซลงมาเลยทุกคน มาอยู่นู่นนะ มันเดินเซๆ ลงมานู่นนะทุกคน มันมาอยู่กับต้นไม้ตรงนั้นแหละ ผมดูสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดินลงมาจะจ้องมามอง จะจ้องมามองผม แล้วก็เดินโซซัดโซเซมาเลยทีเดียวนะครับ ก็มาแอบอยู่ที่โคนต้นไม้ต้นนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะหามีดผมก่อนนะ ทุกคนเห็นไหม อยู่ที่โคนต้นไม้ต้นนั้นนะทุกคน มันอยู่ที่ต้นไม้ขาวๆ ต้นนั้นนะทุกคน มันแปลกนะทุกคน มันเดินไปนู่นนะ ผมไม่รู้ว่ามันคือใครนะทุกคน แต่มันแปลกนะครับ ถ้าเป็นคนเดินป่าธรรมดาเนี่ย เจอเรามันก็ไม่หนีนะครับทุกคน แล้วก็เสื้อก็ไม่ใส่นะ มันเดินลงมาจากบนเขานะ มันเดินโซซัดโซเซมาเลยนะ มันเหมือนมันเจ็บอะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ นะครับ มันเดินลงมาขยับขยับ แต่ผมดูนอนดูสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าผมนอนหงายท้องอยู่ ก็ตรงกับสายตาผมพอดีนะ ผมเห็นไม้ขยับขยับ แต่ว่าดูไม่ชัด ผมก็เลยยังไม่สังเกตนะ พอมันเดินลงมาได้หน่อยหนึ่ง มันจะจ้องมามอง จะจ้องมามองผมอยู่นั่นนะ พอผมรู้ว่าเป็นคนชัดแล้วก็ผมถ่ายให้ดูนะ คือเป็นเรื่องแปลก คือมันเดินลงมาจากเขานู่นเลยนะ ทุกคนคิดว่าเป็นคนดีหรือเปล่านะ แต่เท่าที่ผมดูเป็นคนนะฮะ แต่ว่าไม่ใส่เสื้อก็เท่านั้นเองนะครับทุกคนนะ คือเป็นคนนี่แหละ หรือว่ามันหนีอะไรมา มันไม่กล้าเดินมาหาผมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับทุกคนเนาะ อ่ะ โอเคนะทุกคน ก็หวังว่าคงไม่มีอะไรนะครับทุกคนนะ ครับทุกคน ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับผมนะครับเนาะ แต่ยังไงก็ตามนะ มันน่าจะเป็นคนนี่แหละ แต่ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยจะออกจากที่นี่นะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามในการเดินป่าของผมใน EP ต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ